สาธิตการทำงานเครื่อง Derma shock นะคะ เครื่อง Derma shock รุ่นนี้เนี่ยผลิตจากไต้หวันนะคะ ก็การทำงานก็คือจะเป็นตัวผลักวิตามินที่ดีมากๆเลยถึงขั้นที่ว่าทำให้หน้ายกกระชับเรียวได้นะคะ แล้วก็เอ่อตรงนี้ก็คือ จะดีกว่าเครื่องพวกโฟโนไอออนโตเยอะนะคะ การทำงานก็คือเอ่ออุปกรณ์ก็จะมีตัว หัว Derma shock นะคะ มีสองข้าง มี body ของเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีสายไฟนะคะ ที่ต่อกับเครื่อง นะคะ แล้วก็จะมีสายที่ต่อกับหัว ของตัว Derma shock นะคะ กับเครื่องค่ะ เอ่อ การทำงานเนี่ย ขั้นแรกเนี่ย เราต้องต้องเปิดสวิตช์ด้านหลังก่อนนะคะ อันนี้เราเปิดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองปิดดูนะคะ นี่คือปิดนะคะ พอเปิดปุ๊บ จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ แต่เปิดตรงนี้ปุ๊บก็ยังใช้งานไม่ได้ ตรงนี้เป็นตัวแค่ safe ไม่ให้ไฟกระชากเฉยๆค่ะ การทำงานของเครื่องต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้คือการทำงานได้แล้วนะคะ การทำงานของมันเนี่ย ค่ะ ก็จะมีปุ่มที่หัวตรงนี้มี hot มี วี ไอ บี คือ vibration นะคะ การสั่น hot ก็คือปรับให้อุณหภูมิให้มันร้อนนะคะ แต่มันก็จะร้อนไม่มากนะนิดหน่อย เพราะว่าการทำงานตัวนี้เน้นหลักก็คือทำเป็นการผลักวิตามินนะคะ เอ่อ เพราะเมื่อเรากดที่ vibration และ hot เนี่ย เราสามารถกดพร้อมกันได้เลย เราแปะที่มือเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันจะอุ่นๆนิดๆนะคะ แต่เราก็จะมีการสั่นสะเทือนนะคะ เออ เพื่อกระตุ้นการทำงานของผิวหนังนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะปรับความแรงนะคะ เออ มันก็ เอ่อ ปรับตรงนี้ปรับไม่ได้ในเรื่องของการสั่นเนี่ย ปรับความแรงไม่ได้ แต่ตั้งเวลาได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราจะผลักวิตามินทำยังไง ให้กดปุ่ม สตาร์ท ตรงนี้อีกหนึ่งปุ่ม นะคะ ก็จะมีการผลักวิตามินไปแล้วแล้วนะคะ สามารถใช้สองหัวพร้อมกันได้เลยนะคะ ในการที่จะ เอ่อ ไล่ไปบริเวณหน้าของลูกค้า นะคะ ลักษณะการใช้ก็นี้หรือว่ารูปตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ นี้มาดูปุ่มอีกสองปุ่ม คือปุ่มบวกกับปุ่มลบนะคะ บวกลบคืออะไรนะคะ เอ่อ บวกลบนี่คือตัวลบเนี่ยเป็นการผลัก สิ่งสกปรกต่างๆออกนะคะ เราใช้กับใช้ครั้งแรกเนี่ยเราใช้ก็สำหรับนวดหน้า เพื่อ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เป็นการผลักสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขนออกมานะคะ ให้กดปุ่ม P ลบ พอปุ่มพอนวดหน้าไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยปรับปรับเป็นปุ่ม P บวก เพื่อเป็นการผลักวิตามินเข้าไป ตรงนี้เราจะปรับความแรงได้นะคะ ระดับแรงสุดอยู่ที่สิบ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่ง แนะนำว่าให้ใช้กลางๆก่อนนะคะ เพราะว่ากระแสไฟมันจะรู้สึกจี๊ดๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนเรากำลังอม เอ่อ โลหะไว้ในปาก คนลูกค้าอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ปรับไปที่ประมาณ ห้า ก่อน ก็จะกำลังดีนะคะ แล้วเกิดสมมติลูกค้าทนไหวก็ค่อยปรับความแรงมากขึ้นค่ะ ทีนี้ เอ่อ ตรงนี้เรายังสามารถปรับเป็น normal กับ deep ได้อีกนะคะ ถ้าเราต้องการให้ เอ่อ วิตามินผลักเข้าไปลึก ผลักออกมาได้ลึกมากขึ้นนะคะ เราก็กดไปที่ deep กระแสก็จะออกแรงมากขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าเราไม่อยากตั้งเลยนะคะ เราไปปรับที่ auto ก็ได้นะคะ การที่เราปรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตัว energy มันจะเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันแรงๆกว่านี้เราก็ปรับได้ค่ะ นี้เลิกการทำงานนะคะ อ่า ก็กดปุ่มปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ปิดที่หัวเครื่องสองอันนะคะ เครื่องจะได้ไม่ต้องสั่น แล้วก็มาที่ power off ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยปิดสวิตช์เครื่องด้านหลัง ค่ะ เป็นการจบการทำงานค่ะ